ครับวันพุธในไพ่เดินทางไกลไม่อยู่กับที่
อืม
เดินทางบ่อยนะครับเพราะนั่นคือผู้นำคนที่เกิดวันพุธนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะเดินทางบ่อยครับไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับแล้วก็ชาววันพุธในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนเดินทางไกล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะเดินทางไปที่ที่ที่ไม่เคยไปอะไรนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ชาววันพุธในช่วงของเดือนนี้คุณจะเกี่ยวกับสายมูด้วย
ค่ะ อ้อ
นะฮะอาจจะไปเกี่ยวกับไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะไปเกี่ยวกับเทพเทวดาฟ้าดินนู่นนี่นั่น
อา พึ่งความเชื่อว่างั้น
อะไรเงี้ยดูดงดูดวงอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานชาววันพุธในช่วงของปีนี้เดือนนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับด้านความภาวะพะวง
อืม อืมค่ะ อา
อาจจะรู้สึกว่าละสัมละสายไม่แน่ไม่นอนนะเพราะนั่นคือนักการเมืองหรือไม่หัวหน้าพรรคที่เกิดวันพุธเนี่ยก็จะมีความรู้สึกละสัมละสายไม่แน่ไม่นอน
อา อา อ้อ
จะยังไงดีจะไปอยู่ทางไหนดีจะไปซ้ายไปขวาดีอะไรเงี้ยจะอยู่กับพรรคนี้ดีหรืออยู่กับพรรคนี้ดีนะหรือไม่ก็เกิดความขัดแย้งภายใน
เออ อืม อา อันนี้ต้องระวังด้วยนะอาจจะมีไส้ศึก
อ่าประมาณนี้ก็ได้
หรือมีอะไรบางอย่างที่ภายในลึก ๆ จริง ๆ อาจจะไม่ได้ราบรื่นใช่ไหม?
ต้องระวังความขัดแย้งด้วยนะครับแล้วก็ชาววันพุธเนี่ยในช่วงการเงินในช่วงนี้ก็กังวลครับกังวลว่าจะมีไม่มีดีไม่ดีมีความกังวลเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาววันพุธแล้วก็ระวังเรื่องความขัดแย้งในเรื่องเงินทองด้วยนะครับหรือมุมนึงคือถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ห่างๆเหินๆ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีเกณฑ์อยู่ไกลกันมีเกณฑ์ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรือไม่ก็เกิดความหวาดระแวง
ค่ะ อา
อ่าเพราะนี่คือชาว
คิดมากระหว่างกัน
ถ้าเป็นนักการเมืองก็หวาดระแวงกันเองนะฮะเออมีไส้ศึกหวาดระแวงกันเองเออประมาณนี้นะสำหรับชาววันพุธนะเออแล้วก็ชาววันพุธช่วงนี้จะมีเกณฑ์
อ้อ เออ
slow life เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับตรงนี้อาจจะไปอยู่ที่ใกล้น้ำโอ้อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวเทวดาฟ้าดินแหละเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทาง
อืม ควรขอพรอะไรดีอาจารย์โอมถ้าเป็นแบบนี้ ใช่ไหม เออ
อ้าวนะเจ้าที่เพราะใบนี้มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางอะไรจะดีครับผมครับอืม
ใช่ไหมคะ โอเค